เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้บังคับการ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับดีหมดเลย
ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับยามเช้าเหมือนกันครับ
มา มาปลุกให้ตื่นเร็วไปนิดนึง
โอ้พอดียังไม่ได้นอนครับ
ไม่นอนเอ้าทำไมไม่นอนล่ะ
นอนไม่ได้หรอก
รอนั่งเฝ้าพวกพี่รอพวกพี่มาครับ
เหรอ อ่านี่จะมาขอข้าวกินด้วยนะเนี่ย
อ๋อได้เลยครับ
ได้เลยครับ
มีมีข้าวกินไหม
มีครับผมมีครับ
โอ้ชอบเลยนี่พวกผมยังไม่กินข้าวมาเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวได้เลยครับได้เลยครับเอาจริงๆมันสวิรัติ
อ่า เหรอ
ครับครับครับ
แหมอยาก
และน้ำสมุนไพรด้วย
อยากกินมานานแล้วมังสวิรัติ
ที่ที่พวกเรา
พี่เอามาตั้งโต๊ะกินตรงนี้ไหม
พวกเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเรากิน
เอาไหมเอาไหม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เรื่องจริงนะเพราะว่ามีไปช่วย
เดี๋ยวเอาเรื่องจริงเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อ่ะพี่อยู่อยู่แล้วเดี๋ยวยกมาเลย
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่เบียร์
ชื่อเบียร์
แต่แต่ไม่ใช่เขมรแน่นอน
ไม่มีไม่มีเบียร์กิน ไม่มีเบียร์กินนะ
อ๋อ เขตปลอดแอลกอฮอล์ครับ
ไม่มี
อ่า
เทปอนปอสุรา
นี่นี่วันนี้มาเนี่ยมาขอข้าวกินด้วยอ่า
ได้เดี๋ยวเอามาตั้งตรงนี้เลยแล้วตักแจกเลย
แล้ว นี่ ตั้งใจจะมากราบหลวงพ่อด้วย
ครับ
ได้ไหม
ก็ได้ครับก็เดี๋ยวคุยกับทาง
ได้นะเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อนได้